ปล่อยดูโฆษณาไปแป๊บนึงปล่อยดูโฆษณาแป๊บนึง ดูโฆษณาแป๊บนึงปุ๊บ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 ดูโฆษณาไปนี่เป็นเกมต่างๆก็โหลดมาเล่นได้นะครับเกมแนะนำเนี่ยส่วนมากเกมแนะนำนี่สนุกมาก อืมต่างๆ แล้วก็เก็บไปปุ๊บปุ๊บโซนต่างๆให้เราดูสิ่งต่างๆมากมาย อืม พอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ผ่านผ่านแต่ละด่านผ่านแต่ละด่านพอเราผ่านปุ๊บปุ๊บ เราก็จะกันประตูเราได้กันประตูให้เป็นอัพเน้นอัพประตูอะประตูให้เป็นประตูเหล็กอะเพราะว่าถ้าเป็นประตูเหล็ก พอรอโหลดปุ๊บเราก็กาออก อ่าแล้วก็กาออกปุ๊บเห็นไหมเป็นประตูเหล็กปุ๊บ แล้วก็อัพเป็นอันนี้ อืมแล้วก็โดดไปปุ๊บอืม ผมจะบวกไวมันยังไม่มาก็โดดเข้ามาปุ๊บ อืมนี่ปุ๊บแล้วก็สร้างสร้าง แล้วก็แล้วก็อัพเป็นอันนี้ แล้วขึ้นเป็นอันนี้ปุ๊บอ่า อัพบวกเป็นนี้อัพบวกเป็นอันนี้รัวๆรัวกันประตูเอาประตูให้อัพประตูให้รัวๆเพราะประตูยิ่งประตูรัวมันก็ยิ่งแบบ มันก็ทำอะไรเราไม่ได้มันมันจะได้พังพังห้องนอนคนอื่น เนี่ยมันจะได้พังห้องนอนเนี่ยมันก็ได้พังห้องนอนนี่เอออันนี้ก็สร้างไล่พังแล้วแต่ผีบางทีก็เป็นผีผู้หญิงผีผู้ชายแล้วแต่เป็นผี ผีก็ไม่ซ้ำหน้าครับใช่ เนี่ยมันก็พังประตูเนี่ยเราต้องสร้างประตูเป็นประตูเหล็กไอ้นี่ฉลาด คนนี้แม่งฉลาดละแม่งกันเป็นประตูนี้ไว้ ใช่ใช่ไอ้นี่โดนแล้วไอ้นี่โดนมาแล้ว อันนี้ยังรอดอันนี้ยังรอดอันนี้ยังรอด นี่ยังรอดนี่ยังรอดเออนี่ยังรอด เอาเป็นประตูไว้เออเป็นประตูเหล็กยิ่งประตูชั้นที่หนาที่สุดมันก็ทำอะไรไม่ได้มันก็เข้ามาไม่ได้ เข้าใจปะอืมประมาณนี้คือวิชัยของเกม เป็นเป็นภาคแยกของพิชัยสงครามนะแต่นี่คือพิชัยสงคราม ของ Home Room ครับ Home Room Home Room ใช่ แล้วก็อืม แล้วก็สร้างไปต่างๆเนี่ยมันก็เข้ามาก็อัพอันนี้ไว้ปุ๊บต่างๆเดี๋ยวเราก็อัพไปเรื่อยแล้วก็ดีดตัวออกมาพอดีดตัวมันจะได้ มันจะได้ไวขึ้นแล้วแล้วก็พอมันรู้ว่ามันใกล้มาแล้วก็ โดดเข้ามาปุ๊บอืมนี่ แล้วก็อัพต่อไปเรื่อยๆคลิปอาจจะยาวหน่อยนะ พอเราได้นี้มาปุ๊บเราก็ สร้างเป็นอันนี้เลย แล้วก็อืม แล้วก็เป็นอันนี้เลยปุ๊บนี่ ผลิตอะไรไฟฟ้า ที่ผลิตไฟฟ้าสมัยก่อนแล้วก็อัพ อืมเนี่ยมันจะไล่เคาะประตูไล่พังประตูคนอื่น เนี่ยมันจะไล่พอมันไล่ไม่ได้มันก็จะไปฮิวเลือด มันก็จะไปฮิวเลือดเห็นปะมันก็จะไปไล่ฮิวเลือดแล้วมันก็จะกลับมาพังประตูไอ้นี่โดนละ ไอ้นี่โดนละไอ้นี่ตายละเราก็ขุดได้ ขุดมาเป็นไอเทมมาแล้วเราก็ขุดได้ได้ไอ้นี่โดนละ นี่นี่นี่ยังไม่ได้เข้าไปนี่ไอ้นี่ไอ้นี่โดนละ อันนี้ฉลาดสร้างเป็นเออนี่ไว้เยอะเลยไอ้นี่ฉลาด อันนี้ยังไม่ได้เข้าอันนี้ฉลาดพวกนี้ฉลาด เออพวกนี้ฉลาดประตูเหล็กประตูต่างๆเนี่ยก็ไล่พังประตูคนอื่นไปเรื่อยเป็นผีไม่ซ้ำหน้าบางทีก็เป็นผีผู้หญิงผีผู้ชายต่างกันออกไปอันนี้ฉลาด ดูดิอันนี้จะรอดอันนี้ไม่รอดอันนี้โดนละเห็นไหมก็จะพังประตูไป ไปฆ่าไปฆ่าคนที่อยู่ในเตียงใช่ อืม เราก็ต้องอัพเราก็ต้องอัพประตูให้มันเป็นประตูเหล็ก มันจะได้พังไม่ได้ ประมาณนี้เราก็อัพอันนี้ไว้เยอะ ตายไปสองศพแล้ว เนี่ย แล้วก็เก็บพลังงาน โดนไอ้นั่นฆ่าโดนผี อืม แล้วก็ขุดไอเทมไปเราก็จะได้ไอเทมมาพอเราได้ไอเทมเราก็มาฟาร์มฐานเรา ไม่ได้ขโมยนะครับเพราะว่ามันตายไปแล้วเออ เราก็มาสร้างฐานเราปุ๊บ เสร็จแล้วพอเรามาปุ๊บเราก็ อัพอันนี้ชึบ อ่าอันนี้เห็นไหม บวกแปดบวกแปดเปอร์เซ็นต์บวกแปดเปอร์เซ็นต์ไฟฟ้าพอเราได้ไฟฟ้าปุ๊บเราก็อัพอันนี้เลย อัพอันนี้อ่าคลิปอาจจะยาวหน่อยนะ เดี๋ยวจะมาชนะให้ดู ผมจะมาเล่นวิชาสงครามการชนะอันนี้ให้ดู ปุ๊บ อ่าอันนี้ ปุ๊บ ปุ๊บมันจะไล่พังประตูใช่ไหมเราก็กันไว้ อืม แล้วก็เป็นประตูเหล็กกิ้งประตูเหล็กมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ เพราะเป็นประตูเหล็กแล้วไงมันพังมาได้ไงอ่ะเออเป็นเทวดาเหรอ มันถึงพังได้เทวดายังพังไม่ได้เทวดายังขอเจ้าที่เจ้าทางเลย เออ อืม อืม ประมาณนี้แล้วก็อัพไปเรื่อยมันก็จะ นี่ฉลาดไอ้นี่ฉลาดไอ้นี่ฉลาดนี่ประตู อย่างดีไอ้นี่ฉลาดนะพื้นที่มันน้อยพื้นที่ใช้สอยมันน้อยแต่มันฉลาดเห็นปะ โอ้เวลแม่งเท่าไหร่ห้าร้อยบวกบวกแล้วแม่งฉลาดนี่ฉลาด เราก็อัพเตียงให้เยอะๆเออ แล้วก็อัพโซ่ต่างๆอัพไปเรื่อยๆอัพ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 ให้รัวๆ เราก็มาเลือกดูตรงนี้พื้นที่ใช้สอยผมเยอะนะ เออเลือกเป็นตรงนี้ปุ๊บ เอาเป็นแร่ธาตุนี่นี่แร่ธาตุนี่บวกเงิน บวกเงินต่างๆแล้วก็รออัพไปนี่ เออ เราอัพ สิ่งต่างๆอืม นี่แล้วก็อัพ ไปต่างๆอัพไปอัพไปปุ๊บ แล้วก็อัพอืมสร้างรัวๆนี่คือแร่แร่ผลิตเงิน เราผลิตไปเรื่อยๆปุ๊บ แล้วก็รอฟาร์มฟาร์มอืม รอฟาร์มอ่าเออ อ่าอัพเตียงอัพเตียงอัพไม่ได้นะครับอืม ประตูประตูอัพประตูปุ๊บ นี่เป็นประตู ดีนะมันก็พวกนี้ฉลาดพวกนี้ฉลาดนี่พวกนี้ฉลาดเนี่ยพื้นที่มันใช้สอยมันน้อยแต่มันฉลาดนะ พื้นที่ใช้สอยมันน้อยแต่นี่มันก็ไล่พังประตูเอ้ยมันพังประตูนี้ไม่ได้หรอกเพราะประตูนี้อย่างแน่นหนา โอ้ผมบอกเลยพังไม่ได้หรอก อืมเชื่อว่าพังไม่ได้พังได้ผมให้ยี่สิบเลย อืม มันพังไม่ได้หรอกครับมันก็เป็นผีผู้หญิงผีผู้ชายต่างกันออกไปบางทีก็เป็นผีผู้หญิงบางทีเป็นผีผู้ชายอ่ะมันก็จะได้พังประตูเพื่อ ฆ่าคนที่นอนอยู่ในเตียง นี่มันจะไล่ฆ่าคนที่นอนอยู่ในเตียง ใช่ อืม แล้วก็อัพประตูให้แน่นหนา ถ้าประตูเราแน่นหนาแล้ว มันก็ทำอะไรเราไม่ได้ ประมาณนั้นครับ นี่คือพิชัยสงครามเกมเบื้องต้น แล้วก็อัพอันนี้ไปด้วยปุ๊บ อ่า แล้วก็ผลิต ยิ่งเงินเราเยอะ ยิ่ง ยิ่งไฟฟ้าเราเยอะ แล้วก็ทำอะไรไม่ ทำอะไรเราไม่ได้ อืม นี่เราก็อัพไปปุ๊บ มาในคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะชนะให้ดู เดี๋ยวผมจะชนะเวอร์ชันนี้ให้ดู ผมจะชนะด่านนี้ให้ดู อืม อืม เนี่ยเดี๋ยวมันก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะชนะให้ดู เดี๋ยวผมจะชนะให้ดู ปึ๊บ นี่ บวกมาเรื่อยๆรัวๆ มันก็ไล่ ไล่พังประตูเขา เออ มันพังไม่ได้นะประตูเนี่ย มันพังได้ผม ผมให้ยี่สิบเลย ผมบอกให้ มันพังไม่ได้อะประตูมันอัพถึงขั้นนี้แล้วจะไปพังได้ไงอะ นี่เป็นประตูทองอะพังไม่ได้หรอก อืม ไอ้นี่พังผีตัวนี้พังได้ผมให้ยี่สิบเลย พังไม่ได้หรอก อันนี้ฉลาดสร้างไว้ล้อมแล้วไอ้นี่ฉลาดไอ้คนนี้ไม่โคตรฉลาดอะผู้เล่นคนนี้ฉลาดมาก อืม นี่มันถอดแบบมาจากเกมพิชัยสงครามนะครับ เอาต่อไปปุ๊บ อ่า แค่นี้มันก็พังประตูเราไม่ได้ละอืม ง่ายนิดเดียวครับ อืม อัพไป อัพไปปุ๊บ นี่อืม เห็นไหมมันไม่กล้ามาแหยมเลย ตอนแรกแม่งประตูเป็นประตูไม้แม่งแหยมใหญ่เลย เออ พอเป็นตัวนี้มันจะพังประตูทองให้ได้ เพราะรู้ว่าประตูทองมันมีทรัพยากรเยอะ ทั้งอะไรต่างๆ ทั้งเงิน ทั้งอะไรต่างๆ ทั้งไฟฟ้า ทั้งอะไรต่างๆ ทั้ง เอ ที เอ็ม เอ ที เอ็ม อะไรต่างๆ เยอะแยะมากมาย เครื่อง เอ ที เอ็ม นี่เครื่องผลิตเงินเลยนะ เครื่องผลิตเงินชั้นดีเลย คุณเชื่อป่ะ มันพังไม่ได้ คุณคอยดูมันพังไม่ได้หรอก เออ มันจะพังประตูทองพังไม่ได้หรอก นะ เออ นี่ยิงพิษใส่ นี่ไม่โคตรฉลาดอ่ะ ไอคนนี้แม่งเล่นผู้เล่นฉลาดมากคนเนี้ย เออ เวลสิบแล้ว ผีก็จะเวลเพิ่มเรื่อยๆ พอมันสู้ไม่ได้ มันก็จะมาฮิวเลือดที่ฐานมัน มันก็จะมาฮิวเลือดที่ฐานมัน ฐานมันอยู่ไหนวะ นี่ก็จะกลับมาฮิวเลือดที่ฐานมันตรงนี้ จุดเกิด ใช่ นี่ อ่า ร้อยยี่สิบแปดละ มันก็เอาไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ ไม่แม่งเล็งเนี่ยประตูทองอย่างเดียวเลย แม่งไม่เล็งประตูอื่น แม่งเล็งประตูทองอย่างเดียวเลย เชื่อป่ะมันพังไม่ได้ ผมบอกเลย เออ มันพังไม่ได้ครับ ระหว่างนี้ผมก็ฟาร์มรัวๆ ตอนนี้ผมก็ฟาร์มรัวๆ ผมก็ไม่ ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากมาย เราก็ฟาร์มไปรัวๆ การแม่งบุกมา เออ เราก็ฟาร์มไปรัวๆ เออ ไฟฟ้าเนี่ย อืม นี่ไอผมได้กลยุทธ์นี้มาจากไอ้เจ้า ต้องขอบคุณไอ้เจ้าเด็กดื้อนะ เด็กดื้อนะ เด็กดื้อแก่แห้ว ต้องขอบคุณมัน มันเก่งมากเลย เห็นปะ เรียบร้อยแล้ว ตาย ผมตายแล้ว เห็นปะ ต้องเป็นประตูทอง ที่ตะกี้กูบอกกูชนะได้ กูล้อเล่นนะ กูเล่นเกมนี้ไม่เก่ง กูล้อเล่นนะ กูไม่ให้หรอกยี่สิบ เพราะกูไม่มี นี่